The dawn of the twenty-first century, the Army began a top-secret experiment.
Meet Joe Bowers, our first subject for the human hibernation experiment. As you know, this is highly classified. However, if successful, we believe humans can be stored indefinitely.
However, the trial run was prone to human error.
See you in a year.
And Joe slept slightly longer than expected. Half a millennium, to be exact.
ผมนาย Cjaroenporn ไชยาเลขที่ สิบห้า ห้องม หกจุดห้า วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์หนังเรื่องอัจฉริยะผ่าโลกเพี้ยนละครหลักของเรื่องอัจฉริยะผ่าโลกเพี้ยนนะครับ จะมีอยู่ สาม ตัวหลักๆ ก็คือโจทหารหนุ่มลิต้าและฟอโต้ครับ เรื่องในเรื่องนะครับเออคนสติปัญญาดีเรียนจบใหม่ๆ ไม่อยากมีลูก เพราะต้องการทำงานให้มีฐานะดีและมั่นคงทำทำให้กว่าจะมีลูกก็อายุมากแล้ว ตรงข้ามกับคนไร้การศึกษาคนไม่เรียนหนังสือ สนุกกับสนุกสนานกับการผลิตลูกจนเต็มบ้านเต็มเมือง การดำเนินเรื่องครับ การดำเนินเรื่องตามแบบปฏิทินครับ ซึ่งมีตัวละครหลักชื่อว่าโจบาวครับ ส่วนฉากและบรรยากาศนะครับ เป็นเนื้อเรื่องเกิดขึ้นในอเมริกาครับ เพราะคนที่มี ไอ คิว สูง นั้นมีอยู่บนในบนโลกน้อย และคนที่มี ไอ คิว ต่ำมีมากจนล้นโลกครับ
From Mike Judge, creator of Office Space and Beavis and Butthead.
เรื่องนะ ครับ
If you were
ในเรื่องจะเล่าถึงกองทัพสหรัฐกองหนึ่งได้คิดค้นโปรเจกต์ลับสุดยอดหนึ่งโปรเจกต์ชื่อว่าโปรเจกต์แช่แข็งมนุษย์ข้ามปีนะครับ หากโปรเจกต์นี้สำเร็จโครงการจะจัดเก็บวิชาของตนไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกเขาจะต้องการมากที่สุด หัวข้อการทดสอบครั้งแรกของพวกเขาคือโจ ไม่ได้ถูกเลือกสำหรับความเหนือกว่าของเขา เขาเลือกเพราะเขาเป็นคนที่ธรรมดาที่สุดในการบริการติดอาวุธ แต่เรื่องอื้อฉาวดังสนั่นจากการทดทดลองเกิดขึ้น ฐานถูกปิดและประธานาธิบดีปฏิเสธความรู้ใดๆของโครงการนี้ โชคไม่ดีที่โจไม่ตื่นขึ้นมาในหนึ่งปี เขาตื่นขึ้นมาในอีกห้าร้อยปี แต่ในช่วงเวลานั้นวิวัฒนาการของมนุษย์ได้ชะลอตัวลงอย่างมาก หลังจากตื่นขึ้นมาโจทำการทดสอบ ไอ คิว ที่ได้รับจากโทษ และพบว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ รอการอภัยโทษจากประธานาธิบดีเต็มรูปแบบ หากเขาสามารถแก้ไขหนึ่งในประเทศได้ ปัญหาใหญ่ที่สุด ประชากรพืชที่ลดน้อยลง โจแข่งกับเวลาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ แต่เขาแปลกแยกครึ่งประเทศในการในกระบวนการ เขาสามารถทำสิ่งที่ถูกต้องและหลบหนีได้
See.
For the smartest guy in the world, you're pretty dumb sometimes.